อีกคำหนึ่งก่อนที่จะยกเครื่องก็คือคำว่าเลือดไหลตอนนี้เห็นไหมเลือดในพักเพื่อไทยเนี่ยกาลังไหลออกแล้วก็มีคนปรามาดกันเยอะแยะว่าจะไหลออกไปจนเกือบหมดตัวทีเดียวแหละเออน่าคิดนะครับผมว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าใครใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริงของแท้หรือของปลอมก็ตอนที่เราตกต่ำนั่แหละครับตอนเรากำลังมียศมีตำแหน่งมีวาสนามีบารมีใครต่อใครแห่แหนแตนแต้มาห้อมล้อมกันเราไม่มีโอกาสที่จะรู้หรอกว่าเขาจริงใจกับเราหรือไม่แต่ตอนนี้คุณทักษิณติดคุกพักเพื่อไทยคนกำลังมองว่า ไม่มีทางที่จะได้เป็นรัฐบาลและกำลังตกต่ำนั่นแหละครับไอ้ที่มันซุกอยู่มันซ่อนอยู่มันแอบอยู่และที่เห็นว่าเลือดกำลังไหลไปนั้นเป็นการพิสูจน์กันให้เห็นชัดๆว่าคนเหล่านี้ใช่เลือดที่แท้จริงของเพื่อไทยหรือเปล่าและใช่คนของเราหรือเปล่าถ้าเป็นเลือดแท้จริงนั้น เขาจะไม่ยอมไหลไปไหนยามที่เราตกตำ่ำแต่ถ้ายามที่เราตกตำ่ำกระเสือกกระสนดิ้นรนไปกไกวก้าหาอำนาจที่อื่นนั่นแสดงว่ามันคือปลิงที่มาเกาะกินเรามาตั้งแต่ต้นเลือดที่มันไหลออกไปเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกเลือดเสียหรือพวกที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่เลือดของมันนั้น ไม่สามารถที่จะดำลงคงอยู่กับเพื่อไทยได้ต่อไปเพราะฉะนั้นมันจะไหลออกไปก็ช่างหัวมันผมว่าไอ้ตอนที่ตกต่ำเนี่ยตอนที่ไม่มีอำนาจตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยดีนะมันทำให้เห็นเลยว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ยมันรักตัวเรามันรักเพื่อไทยหรือว่ามันรักอำนาจรักตำแหน่งหรือรักเงินทองทรัพย์สิน ที่มันจะได้จากอำนาจโอกาสนี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสทองของพรรคเพื่อไทยจะได้มีการสกรีนมีการกันกรองแล้วจากนั้นก็ยกเครื่องในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสแยกปลาแยกน้ำใครคือปลาใครคือน้ำเราก็แยกมันที่ตอนนี้แหละครับในที่สุดมันก็จะเหลือแต่หัวกะทิ หัวกะทิเราก็จะคันออกมาได้แต่คนดีๆของจริงของแท้และคนที่ใช่ทีนี้คำว่ายกเครื่องเนะี่ยผมว่าแน่นอนยกเครื่องเพื่อไทยยกเพื่อประเทศไทยทีนี้การยกนั้นจะต้องยกอะไรบ้างอย่างที่บอกแล้วยกคนต้องดูว่าคนไหนนั้นเป็นคนที่จริงและเป็นคนที่ทำงาน และไม่ใช่เป็นคนที่มาเกาะตอนที่เรามีอำนาจเมื่อเราแยกมิตรแยกศัตรูแยกคนได้แล้วทีนี้แหละคนแม้จะน้อยแต่มีคุณภาพผมว่ามันยิ่งใหญ่กว่ามีปริมาณแล้วห่วยแตกอันนี้แหละถึงคราวโอกาสที่ยกเครื่องจิ๋วแต่แจ๋วแต่ถ้าใหญ่ด้วยแล้วใหญ่แบบมีคุณภาพอันนี้ยิ่งไปใหญ่เลย แล้วอาจจะกลับมายิ่งใหญ่สมัยไทยรักไทยครั้งแรกก็เป็นไปได้ต่อไปยกเครื่องการบริหารจัดการที่แล้วมาเนี่ยที่มีปัญหาทั้งคนไหลออกไหลเข้าคนใช่ไม่ใช่สารพัดเต็มไปหมดเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากการบริหารจัดการที่บกพร่องคนที่เป็นผู้บริหารระดับหัวหน้าพักลงมาตลอดจนเป็นกรรมการบริหารพรัก จะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีรู้อยู่แล้วรัฐบาลที่ล้มเหลวก็เพราะการบริหารจัดการที่บกพร่องแม้แต่องค์กรใดๆรวมทั้งพักการเมืองทั้งเพื่อไทยด้วยก็เหมือนกันการบริหารจัดการนั้นน่าจะมีจุดด้อยจุดอ่อนบางประการจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงว่าพักเพื่อไทยจะมาถึงจุดนี้ได้ ต้องมองแบบไม่ต้องเข้าข้างตัวเองเลยตรงไหนบกพร่องตรงไหนผิดพลาดการบริหารจัดการตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าแก้ไขจุดนี้ได้จะแก้ปัญหาเรื่องคนในพักได้เป็นอย่างดียกเครื่องการสื่อสารเราจะเห็นได้ว่าสื่อทุกช่องทุกรายการทุกสื่อทั่วไปทั้งในโซเชียลสื่อสาธารณะเกือบทั้งหมด ผมแปลกใจมากทําไมมีแต่คนด่าเพื่อไทยมีคนด่าคุณทักษิณด่าคุณอุ้งอิงด่าตระกูลชินวัตรเยอะมากคนที่จะชื่นชมพักเพื่อไทยสนับสนุนพูดจาในทํานองเชียเฮ้ยกลับไม่มีนะมีแต่คนโจมตีมีแต่คนทับถมมีแต่คนเหยียบยำ่ำนี่แปลว่า การสื่อสารของพักเพื่อไทยบกพร่องผมว่าต้องยกเครื่องนะเกิดอะไรขึ้นทั้งๆท,ที่เป็นคนที่เก่งในเรื่องเหล่านี้ตาดูดาวเท้าติดดินแต่ทำไมวันนี้มันเตี้ยลงดินโดยไม่มีการติดดาวเลยแปลว่าเกิดความบกพร่องในเรื่องการสื่อสารเมื่อสื่อสารมันบกพร่องมันก็มีผลกระทบมา ถึงคนถึงพักอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ยกเครื่องเรื่องมวลชนผมว่าระยะหลังเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามวลชนนั้นทั้งๆท,ที่เป็นคนของเพื่อไทยเป็นคนที่เหนียวแน่นอยู่กับเพื่อไทยเป็นคนของพรรคเพื่อไทยแต่ทำไมกระจัดกระจายบางคนบางกลุ่มบางพวกบางพื้นที่ กลับเป็นศัตรูกับเพื่อไทยไม่เอาด้วยกับพักเพื่อไทยนั่นแปลว่าการบริหารจัดการในเรื่องมวลชนเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีข้อบกพร่องผิดพลาดในอดีตนั้นในทุกพื้นที่ในทุกตารางนิ้วในทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดใครๆมันก็เพื่อไทยแต่ระยะหลังจางไปมาก ลองไปดูนะครับว่าจะกระชับพื้นที่จะกระชับคนจะกระชับมวลชนยังไงให้มันเข้มแข็งถ้าเราไม่มีมวลชนเราจะยิ่งใหญ่ได้อย่างไรในอดีตเพื่อไทยหรือไทยรักไทยที่ยิ่งใหญ่นั้นก็เพราะมีมวลชนที่เข้มแข็งตอนนี้เปราะบางมากครับและสุดท้ายเนี่ยผมว่าการยกเครื่องที่สำคัญนั้นก็คือ จะต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีอำนาจทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่าในประเทศไทยอย่าคิดนะครับว่าพักเพื่อไทยหรือคุณทักษิณมีคนนิยมชมชอบแล้วโอ้โหมีความมั่นอกมั่นใจจะทำอะไรก็ได้เพราะมีเสียงประชาชนเลือกตั้งมาชนิดขาดหลออันนี้ ผมว่าคือข้อบกพร่องคนที่จะยิ่งใหญ่และยืนหยัดอยู่ในอำนาจที่เข้มแข็งได้นั้นจะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีอำนาจในทุกระดับไม่ว่าระดับล่างระดับบนระดับกลางระดับพื้นที่นี่คือจุดบกพร่องที่อาจจะต้องยกเครื่องกันใหม่ในเรื่องความสัมพันธ์แห่งอำนาจ เพื่อให้เกิดความสมดุลมิเช่นนั้นพักเพื่อไทยก็อาจจะต้องถูกการปฏิวัติตรัฐประหารการชุมนุมการประท้วงการยุบพักนายกรัฐมนตรีกระเด็นเหมือนที่เกิดขึ้นมาเพราะอาจจะสร้างความสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจนั้นไม่ดีนะักบกพร่องนี่ต้องเอามาพิจารณาและยกเครื่องกันใหม่ถ้าเราเห็นบทเรียน เห็นเลือดที่กำลังไหลออกและมีการยกเครื่องกันแบบจริงจังดังที่ผมได้พูดมาแล้วคำว่ายกเครื่องนี่ก็น่าสนใจนะเพราะมันหมายถึงว่าถ้าเป็นคนหรือเป็นรถเนี่ยมันมีปัญหาผ่านการใช้มาพอสมควรแนละ้วจนกระทั่งถึงคราวต,ต้องยกเครื่องถ้าไม่ยกเครื่องเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ พอมาใช้กับพักการเมืองโดยเฉพาะเพื่อไทยเนี่ยผมว่าก็น่าคิดนะว่าเครื่องนี้ถ้ายกแล้วเพื่อไทยจะไปต่อได้หรือเปล่าแต่ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องยกเครื่องผมว่ามันระยะนี้เนี่ยมีเรื่องที่พูดถึงเพื่อไทยมากๆนั้นก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเลือดไหลมันเกี่ยว,วยกเครื่องเหมือนกันนะเลือดมันไหลเนี่ยก็แปลว่า ถ้าเลือดมันไหลหรือเครื่องมันชํอมุดอะไรที่มันกําลังจะหลุดออกไปเนี่ยต้องยกเครื่องและอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าบทเรียนของเพื่อไทยทั้งหมดเหล่านี้จึงเป็นเหตุของคำว่ายกเครื่องจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะยิ่งใหญ่หรือไม่ก็อยู่ที่เรื่องแรกคือบทเรียน ไม่มีพักการเมืองใดเนี่ยที่จะมีบทเรียนมากเหมือนกับพักเพื่อไทยพักเพื่อไทยผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่าพักการเมืองอื่นๆผ่านการปฏิวัติรัฐประหารมาถึงสองครั้งอา้าวมีพักการเมืองไหนโดนโดยเฉพาะเกิดกับเพื่อไทยเรียกว่าสองเรื่องนั้นสาหัสสาคัญเท่านั้นไม่พอ ถูกการยุบพักมาแล้วหลายครั้งและนายกรัฐมนตรีของพักนี้ก็กระเด็นไปแล้วถึง6คนยิ่งไปกว่านั้นนะก่อนหน้านี้เป็นรัฐบาลมาโดยตลอดนึกไม่ถึงครั้งนี้สะดุดขาแล้วต้องกลายมาเป็นฝ่ายค้าน